สวัสดีครับทุกคน พามาดูน้องไก่นอนกันครับ สายนี้จะเป็น แม่จะเป็นไฉนพิทบูลกระทิงนะครับ พ่อเป็นดำเจาะเกาะสามเอี่ยวนะครับ มีปีกพิการตัวหนึ่ง แม่ไฉนพิทบูลกระทิงนะครับ พ่อเป็นดำเจาะเกาะสามเอี่ยวนะครับ ชุดนี้มีไม่มากครับ ถัดไปจะเป็นข้อผสมนะฮะ เลี้ยงเองขายเองครับผม บ้านๆนะครับ ไม่ใช่มิตรนะครับ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะฮะ มีตัวตนครับ นัดรับได้บ้านไผ่ขอนแก่นนะครับ ไก่ชุดนี้จะเป็น สามสี่เดือนนะครับ แม่ไฉนพิทบูลกระทิง พ่อดำจอเกาะสามเอี่ยว มีแค่นี้ครับ ปีนี้ที่เหลือก็ยังไม่เกิดนะครับ รับประกันโซโล่พี่ รัวดีชิปเลยแหละ ทักทายพี่น้องยามดึกดื่นนะครับ มาดูน้องไก่กันฮะ น้องไก่นอนฮะ ตาดำปากดำ แข้งดำนะครับ ง่อนง่อนนะ ทำยากครับชุดนี้ บางแม่มีสองตัว บางแม่มีตัวเดียว นะครับ สำหรับชุดนี้นะ